สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ตั้งปุ่มในการเล่น Call of Duty Warzone นะครับ ซึ่งผมเป็นผู้เล่นคนนึงที่มีปัญหาในการ นั่งกับนอน คือปุ่มที่เขาเซตว่ามาให้เนี่ยตอนแรกคือนั่งกับนอนมันจะสลับกัน ปกติผมใช้ตัว Control เป็นตัวนั่ง และตัว C เป็นตัวนอน ทีเนี้ยเขาเซตมาให้คือ Control เป็นตัวนอน ตัว C เป็นตัวนั่ง ทีนี้ผมไม่ถนัดเกมอื่นคือผมก็ต้องมาเซตอย่างนี้ตลอดนะครับ วันนี้ผมก็เลยว่า มาทำคลิปอัดให้เพื่อนๆได้รู้ว่าวิธีการสลับปุ่มกดนี่ทำยังไงนะครับผมมากันเลยครับ กดคำว่า Option นะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกเมาส์ Keyboard and Mouse นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Movement นะครับผม โอเค เลื่อนลงมานี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวซีดนี่จะเป็นตัวนั่งนะครับ คืออันนี้ปุ่มนี้คือผมเซตไปแล้วเนาะ คือเซตเป็นตัว control ไปแล้ว แล้วตัวนอนตัวเนี้ยเนี่ยตัวนอนนะครับ เป็นตัว C คือตอนแรกมาสลับกันอยู่2อันนี้ผมเซตละ วิธีเซตก็ง่ายๆนะครับ คลิกที่ปุ่ม 1 ครั้งเพื่อเป็นการ ยกเลิกปุ่มนั้นนะครับ แล้วก็กดปุ่มไหนปุ่มหนึ่งที่เราต้องการนะครับ เพื่อเป็นการ add ปุ่มที่เราต้องใช้นะครับผม สมมติว่าผมคลิกไปแล้ว1ครั้ง แล้วผมก็ต้องการ add ตัว C ให้เป็นนอน ผมก็กดตัว C เลยปั๊บเห็นไหมครับ ตัว C ก็จะเข้าไปแทนที่ ปุ่มที่เรายกเลิกก่อนหน้านี้นะครับ นี่คือเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการเซตปุ่มหรือสลับปุ่มนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเซตปุ่มหรือสลับปุ่มเราก็ควรรู้ด้วยนะครับ ว่าปุ่มพวกนี้มัน เคยอยู่หัวข้อก่อนหน้านี้หมดหรือเปล่า หรือว่าปุ่มพวกนี้ใช้ทำอะไรนะครับ แต่ซึ่ง ในเกมนี้คือมันสลับกันแค่2ปุ่มนี้ผมเลยไม่ซีเรียสอะไรนะครับ อีกปุ่มหนึ่งนะครับสำหรับ นะครับ คนที่เริ่มเล่น title ใหม่ๆนะครับ แล้วเมาส์ของเพื่อนๆที่ไม่ใช่เมาส์ gaming นะครับ มันจะไม่มีปุ่มกดข้างคลิกซ้ายนะครับ ปุ่มนี้คือเอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้เวลาเราไปใกล้ cover หรือไปใกล้พวกบังเกอร์ แล้วเรากดปุ่ม เล็กๆ ข้างคลิกซ้ายของเราเนี่ย มันจะเป็นการเอาปืนไปทาบกับบังเกอร์นะครับ เพื่อวาง แล้วก็ถ้าเราไปยืนมุมกำแพงแล้วเรากดปุ่มเนี้ยมันจะเป็นการเอียงหัวนะครับ ซึ่งเมาส์เกมเมอร์ทุกตัวน่าจะมีปุ่มเล็กๆ ปุ่มนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้เนี่ยปุ่มข้างๆนี้นะครับ แต่สำหรับเมาส์ ที่ใช้ทำงานทั่วไปนะครับ คือเป็นเมาส์แค่มีคลิกซ้ายคลิกขวาลูกกิ้งแค่นั้นนะครับ มันจะไม่มีปุ่มเล็กๆ ข้างคลิกซ้าย มันทำให้เรา กดเอาปืนไปทาบบนบังเกอร์ เอาปืนไปเอียงหัวข้างกำแพงไม่ได้นะครับ เขาก็เลยเซตปุ่มมาเพิ่มให้อีกปุ่มหนึ่งคือเป็นตัว Z คือถ้าเป็นเมาส์ทำงานทั่วไป เราไปใกล้กำแพงปุ๊บแล้วเราก็กดตัว Z แต่มันคงไม่ง่ายนะครับ คือมัน ค่อนข้างอยู่ในตำแหน่งที่ขัดกันนิ้วหน่อยสำหรับผมนะคือผมไม่ถนัด แต่โชคดีที่ผมมีเมาส์ gaming อะเนาะ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนปุ่ม หรือเพื่อนๆไม่ต้องการเปลี่ยนเมาส์แต่อยากใช้ปุ่มกด เพื่อนๆก็มาคลิก ที่นี่ได้เลยนะครับ คลิกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการยกเลิกแล้วก็กดปุ่มที่ต้องการนะครับซึ่งผมต้องการให้เป็นปุ่ม Z เหมือนเดิมเนาะ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปเลยเนาะที่ผมตั้ง มาที่กราฟิกนะครับผมเลื่อนลงมา ตัวนี้ที่ผมเซตนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นเขาเรียกว่ามัน auto อยู่อัตราส่วนภาพนะครับ เพื่อนบางคนก็เอาไว้ auto ได้นะครับ แต่ผมเลือกเป็น 16:9 เท่าขนาดจอผมเนาะนี่ก็คือเป็น ขนาดจอของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าตั้ง auto ไว้เขาน่าจะปรับให้ ตามขนาดหน้าจอของเราเนาะแต่ผมเลือก 16:9 ไว้โอเคครับ ต่อไปก็ VSync นะครับผมตัวนี้ผมก็เปิดใช้งานไว้คือมันจะทำให้ภาพไม่ขาดนะครับ นี่ด้านซ้ายคือไม่เปิดนะครับ ด้านขวาคือเปิด แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะมี นี่นะครับ เขาเรียกว่าการโชว์กราฟิกนะครับ กระสุนกระทบกับกำแพงหรือประตูอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เปิดไว้นะครับ เพื่อความสวยงาม นะครับ ด้านนี้ถ้าเพื่อนๆอยากเปิดไว้ก็กด enable นะครับ แต่เพื่อนๆไม่อยากโชว์หรือกินสเปคมากเกินไปก็กด enable ไว้นะครับผม ต่อไป อะไรอีก ตัวนี้นะครับเป็นเงาหลังวัตถุเนาะผมก็ปิดไว้เหมือนกัน แล้วก็ต่อไป นี่นะครับ คือความชัด ของศูนย์เล็งนะครับ อันนี้ผมก็ปิดไว้เนาะถ้าเราเปิดไปมันก็จะประมาณนี้ คือมันจะโฟกัสให้ชัดเฉพาะจุดเล็งของเรา แต่ทีเนี้ยผมลองแล้วผมเวียนหัว ผมเลยเลือก disable ไว้นะครับ ให้เป็นอย่างนี้ให้เป็นมองภาพรวมโดยไม่เบลอเนาะ ต่อไปก็นี่นะครับ เวลาเราหันไวๆนะครับ เวลาเราหันไวๆมันจะเบลอนะครับผม อันนี้ผมก็ ปวดหัวเหมือนกัน ผมเลยเลือก enable disable ไว้ เพราะว่ามันจะได้ไม่เวียนหัว มันจะได้เล่นเกมได้นานขึ้นเนาะ นะครับ มาในส่วนของ Weapon Motion Blur นะครับผม ตัวนี้ก็คือเวลาเราเคลื่อนที่หรือหันอาวุธนะครับ มันจะมองเหมือนเบลอๆทำให้เราเล่น ได้ไม่นานนะครับ แล้วมึนหัวคืออาการของผมอย่างนี้ผมเลยมาปิดไว้เลือกให้เป็นฝั่ง disable นะครับ คือมันจะไม่เบลอนะครับผม นี่นะครับปึ๊บ ถ้า enable มันก็จะเป็นฝั่งนี้ ถ้าเลือก เป็น disable มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม คร่าวๆที่ผมเซตก็ประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆลองเอาไปเซตตามแล้วลองเล่นดูนะครับ อาจจะเหมาะกับใครหลายๆคนนะครับ เมื่อเซตเสร็จแล้วเรากด apply setting ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันใช้นะครับผม กดไปเรียบร้อยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆหลายคนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ